ไอ้ไม่ไอ้นั่น อ๋อเมื่อเช้าอันนี้ไปแล้วใช่ไหมนาง อืม ไม่ตอนนี้จะมาสอนสูตรโบราณ เอ็ม สอง น้องๆเขา เพื่อให้มาจับเทียบกับหลักสิบของเรา ว่าเราจะได้ตัวเด่นตัวไหน เหมือนงวดที่แล้วเนี่ย ยุ่งแต่กับสูตรฮานอยกับลาวรู้ไหม ถึงก็ไม่ได้มาสอนน้องๆเขาว่ามาจับเด่นกันอะไร งวดที่แล้วถ้าว่าเราทำเนี่ย เราก็จะได้ศูนย์และสามใช่ไหมมันชนกัน อืม แต่งวดนี้เราต้องมา สอนน้องๆเขาหน่อย ว่าเลขเนี่ยจะมาตัวไหน อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆคนน้องๆ วันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวัน พารวยสองอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าวันจะพามาชนมาจับ จับชนเลขเด่น ล่างหลักสิบของป้าวัน ว่า เราจะได้เลขชนตัวไหนนะคะ อ่าให้น้องๆเตรียมสูตรอ่าสูตรโบราณ เอ็ม สอง นะคะ สูตรโบราณ เอ็ม สอง เอาแค่สี่ตัว สี่ตัวนะคะ ดึงดึงอ่ามาบวก กับเลขคงที่ แล้วก็ บวกไปอีกหนึ่งหนึ่งคือจะได้เลขสี่ตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวป้าวันจะพามาจับชนหลักสิบของป้าวันนะคะ ว่าเราจะได้เลขตัวไหน ซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยคือป้าวันไม่ว่างอะเนาะ ก็ลืมด้วย ถ้าไม่ลืมนั้นเราได้กันเยอะ งวดที่แล้วเราได้กันเยอะจริงๆ โอเค งวดนี้ป้าวันว่างละ งวดที่แล้วถ้าจับชนเนี่ยคือ ผ่านเลยไหนก่อนจะไป มาฟังคำเตือนสักนิด คำเตือนสูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีค่ะ เอาค่ะน้องๆค่ะน้องๆที่มีสูตรไทยสูตรล่างของป้าวันน่ะนะคะให้เตรียมสูตรโบราณค่ะสูตรโบราณ เอ็ม สอง นะคะสูตรโบราณ เอ็ม สอง ค่ะอ่าอย่างน้องๆที่ยังไม่มีสูตรป้าวันก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าน้องๆมีสูตรอื่นก็ดูไว้ถ้าชนกับน้องๆตัวไหนก็คือให้เก็บนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวป้าวันจะพาไปลุย อืม แป๊บเดียวนะคะใจเย็นๆค่ะ นี่ป้าวันก็จะมาวางหลักสิบก่อนเนาะว่าหลักสิบป้าวันในงวดนี้สิบล่างนะคะสิบล่างนะคะ ว่าสิบล่างป้าวันในงวดนี้ป้าวันทำได้อะไร เจ็ดนี่ดับล่าง อืม ถ้าเจ็ดดับล่างเรา มีไหม เราไม่มีนี่หว่าโอ้เรามีนี่เจ็ด เออผิดอันนี้เขียนผิด ไปเขียนหกมันไม่ใช่หกมันคือเจ็ด ไม่อันนี้ที่เทียบเด่นได้ไง เนี่ยที่ว่า เนี่ยเรามัน พอเรามาจับชนกับอา ร้อยใช่ไหมจับมาชนกับร้อยเนี่ยซึ่งมันก็จะชนอยู่ที่ ห้าและเจ็ดแต่เจ็ดนี่มันดับ ถ้าเราจับชน มันดับ เจ็ดดับล่าง มันก็จะเหลืออยู่ห้าชุดเดียว อืมนั่นไงเดี๋ยวเดี๋ยวมาตั้งหลักสิบให้น้องๆเขาก่อน ใจเย็นๆนะคะแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวป้าวันจะพาลุย เรา แบบไหนเนี่ยเรามาหาเลขตัวเดียวก่อนแล้วเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเนี่ยไม่ยากแล้วค่ะนะคะ หา หลัก สิบ ล่าง วันวันที่เท่าไหร่สิบหกใช่ไหม เดือนสาม หกห้า โอเค วันนี้ป้าวันจะพามาหาละจะมาหาหลักสิบล่าง อ่าซึ่งเราจะมาจับชนกัน อ่าให้น้องๆเตรียมสูตรโบราณชุด เอ็ม สอง นะคะสูตรโบราณชุด เอ็ม สอง ค่ะ มา ป้าวันจะพาลุยละซึ่งเจ็ดเนี่ยมันก็ติดชนเด่น มันจะดับอยู่ไหม แล้วอีกอย่างมันก็ไปชนกับ โอ้มันจะมาหลักร้อยไหมเจ็ด ห้ามันดีดล่างหรือว่าไง ไม่รู้ดูก่อน แต่ก็ต้องเก็บอะถึงจะติดดับก็ เดี๋ยวยังไงก็ให้ให้ให้เอ่อให้ป้าวันเนี่ย ให้ป้าวันทำให้เสร็จให้หมดก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดออก เพราะว่าเจ็ดเนี่ยคือเขาดับล่างป้าวันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหลักสิบทั้งหมดที่ป้าวันทำมาได้แล้วป้าวันก็เทียบชนเด่นเนาะ เนี่ยอันนี้จะเป็นหลักสิบทั้งหมดที่ป้าวันจับชนเด่นออกมาล่างอันนี้เฉพาะล่างหลักสิบนะคะหา หลักสิบล่างค่ะนะคะ เจ็ดเนี่ยเอ่อป้าวันทำแล้วเจ็ดเนี่ยคือติดดับล่างป้าวันนะคะเจ็ดติดดับล่างแล้วก็ดับศูนย์นะคะศูนย์นี่จะดับทุกหลักค่ะ ซึ่งอ่าล่างของเรานี่ไม่มีศูนย์แต่ว่าสูตรโบราณของเราเนี่ย เอ็ม สอง เนี่ยเขามีศูนย์เดี๋ยวเราค่อยตัดออกนะคะซึ่งเราก็จะเหลืออยู่เลขอยู่หกตัว อืมถ้าเขาดับศูนย์แล้วก็มาเอานี่ แล้วเราก็จะเอาสี่ แล้วเราก็จะเอาห้า ป้าวันก็จะเน้นลงมาให้ อืมระหว่างสี่กับห้าแล้วไอ้ไอ้นั่นนะ เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวนะคะ ไอ้เล่มสีแดงไปไหนแล้วเพราะว่าไอ้นั่นอยู่ ตรงไหนล่ะ อืมมาโอเค เราจะมาดูอ่าผังล็อกล่าง ว่า เลขออกวันอะไร ฮะนางเลขออกวันอะไร วันพุธเหรอวันพุธใช่ไหม โอเค เลขออกวันพุธเลขออกวันพุธ อาทิตย์ที่แล้วออกวันอังคาร อังคารคือสามเจ็ด เจ็ดสามชนที่สามอันนี้ชนที่สี่ถ้ามันชนกันที่สี่อย่างเงี้ยสี่นี่ไม่น่าจะมีนะ อืม พังล็อกนี่ ถ้าสี่ไม่มีมันก็จะเหลืออยู่ที่สองและหก มัน โอเคเดี๋ยว ยังไงเราก็ยังไงเราก็จับห้าไว้ก่อนเนาะ เพื่อความปลอดภัย ไม่รู้ว่าสี่หรือห้า เอาสี่ดีกว่า จับสี่ไว้ก่อน อือหือเขามาเก็บขยะ มิ้นหนัด ตัวเล็กมันเปิดประตูออกไปฉุยเข้ามาเลย น้องๆทานข้าวกันหรือยังคะ ทานข้าวกันหรือยังเอ่ย แล้วป้าวันจะเอาสีอะไรมาขีดให้ดี สีน้ำตาลเนาะไม่ค่อยชอบเลย สีมันไม่สดใสเนาะ อืมเอาสีแดงดีกว่า เห็นเนาะ เป็นยังไงกันมั่งเนาะหน่อยวันนี้ ป้าวันเนี่ยสะใจหนัดวันนี้ป้าวันไม่คิดนะป้าวันจะบอกไว้ให้ป้าวันไม่คิดเลยป้าวันหัวเราะสะใจวันนี้ เมื่อวานมันโกงเรา วันนี้เอาคืนให้กะอัดไปเลยโอ้โหสะใจสะใจมากๆป้าวันป้าวันนั่งดูอยู่เนาะ นั่งดูตอนที่ว่ามันออกนอยปกติใช่ไหมอะ นั่งดูอยู่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมันออกมาหนึ่งสองละพอข้างบนมันออกมาอะไรอะสามเก้าเก้าใช่ไหม ป้าวันดูแล้วป้าวันป้านางเข้าไปอัดเลย สองเจ็ด วิ่งลูดเจ็ดและสองแล้วก็เพื่อนๆป้าวันอ่าสายคอหวยอะไรก็มาคุยกันนะเนาะเรื่องหวยรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ย เข้าไปอัดกันโอ้โหสนั่นหวั่นไหวกระจกบ้านป้าวันแทบแตก โอ้โหพอนั่งดูเสร็จโอ้มันมาสองสองเจ็ดบอกว่า ได้แรงอกนี่วันนี้สะใจมาก ป้าวันบอกแล้วไอ้คุณน้อยเอ้ยอย่ากินเงินป้าวันเลยเงินป้าวันกินแล้วมันติดคอ เมื่อวานเนี่ยป้าวันอัดสามสี่รู้ไหม มันกินป้าวันไปอยู่เจ็ดพันกว่าเมื่อวานนะเจ็ดพันกว่า เพราะว่าเมื่อวานนี้ป้าวันขี้เกียจเล่นเลยแหละก็แทงไปเล่นๆนะเนาะ ก็อัดไป เออมันโกงป้าวันนะ พอมันโกงป้าวันป้าวันแค้นเลยทีนี้ อืมวันนี้เอาคืนซะ สะใจสะใจมากๆวันนี้ ซึ่งป้าวันก็ได้คืนแล้วนะ อืมรัฐบาลที่ว่ากินป้าวันไปเจ็ดพันกว่ากว่านิดนิด ป้าวันได้คืนละ ได้กำไรมา ก็ใช้ได้เนาะ พอได้ใช้จ่าย ก็นอยเนี่ยหวยต่างประเทศเนี่ยก็อย่างเช่นที่ป้าวัน สอนน้องๆไปเนาะให้นั่งดูเรารอจังหวะเข้าถ้าว่า ป้าวันเน้นเลขเด่นสองให้เนี่ยถ้าว่าเขาไม่มานอยกิจหรือว่านอยพิเศษ อ่าสองเขาไม่มาใช่ไหมถ้าเขามาอ่าอยู่ที่นอยปกติ เด่น สิบ ล่าง ทั้งหมด เราเราก็ดูอ่ะ เวลาถ้าเขา ไม่มานอยกิจนอยพิเศษ ตัวเด่นของป้าทั้งสองตัวที่ป้าวันเน้นให้เนี่ยถ้าว่าเขาไม่มาใช่ไหมทีนี้เราก็จ้องละเราจ้องเราไม่ คือ ยังไงใช้คำแบบไหนมันถึงจะถูกคือรอจังหวะนั้นเขาเรียกรอจังหวะเนาะรอจังหวะเลขเราดูว่าเขาจะมานอยพิเศษเนี่ยมากี่ตัวเลขเด่นป้าวันน่ะนะอย่างเช่นวันนี้ใช่ไหมป้าวันเน้นให้ที่สองใช่ไหมอืมเขามาสองตัวเดียวเจ็ดเขาไม่มารู้แล้วแบบไหนนอยวีเนี่ยเขาต้องลงถ้าป้าวันบอกว่าเขามา อ่ามาด้วยกันเนี่ยเท่ากันเนี่ย เขาต้องมาด้วยกันแน่นอน นะคะคือซึ่งถ้าเจ็ดก็ไม่มาคือทั้งสองนอยแล้วเขาไม่มาเลยใช่ไหม อัดเลยค่ะ อัดทั้งสองทั้งเจ็ดเลยรับรองไม่พลาด พอมาถึงนอยวีเราอัดเลย ซึ่งป้าวันก็เคยสอนไปหลายคลิปแล้วเนาะแต่น้องๆเนี่ย จะจำกันได้ไหม ป้าวันก็ไม่รู้ การที่เราจะเอาเงินเขาเนี่ยเราต้องดูจังหวะด้วยดูอะไรหลายๆอย่าง คือต้องให้เป็นน่ะถ้าไม่เป็นก็ได้เงินมันยากหน่อยเนาะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นหลักสิบของป้าวันในงวดวันที่สิบหกเดือนสาม หกห้านะคะหลักสิบของป้าวันทั้งหมดเนี่ยที่ป้าวันทำมาได้เฉพาะหลักสิบนะหลักสิบล่างป้าวันเทียบเบ็ดเสร็จแล้วป้าวันก็จะได้อยู่ที่เจ็ด หนึ่ง สี่และห้าแต่เจ็ดเนี่ยติดดับค่ะเจ็ดติดดับล่างนะคะแต่ว่าจะดับเอาอยู่ไหมป้าวันไม่รู้ค่ะแต่ยังไงก็ งวดที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันดับอะไรแล้วไม่รู้จำไม่ได้ละ ยังไงแล้วก็เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งตัดออกก่อนเดี๋ยวรอให้ป้าวันทำให้หมดก่อนแล้วก็เอาเลขเนี่ยมาตั้งในสมุดใหญ่ดูว่าเขาจะเป็นยังไงเนาะ ออกมาค่ะ ทีนี้ป้าวันเนี่ยจะพามาให้น้องๆดูละว่างวดที่แล้วเนี่ยเลขป้าวันได้อะไร มาค่ะ อันนี้เราจะมางวดงวดที่ผ่านมาก่อนเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งป้าวันก็มัวแต่ยุ่งกับไอ้ ฮานมฮานอยลาวเลยอะไรนั่นแหละป้าวันก็ไม่ได้พาน้องๆมาเทียบอ่ะเนาะให้น้องๆเตรียม สูตรนะคะโบราณสูตรโบราณ เอ็ม สอง นะคะ อ่างวดที่แล้ว วันจำไม่ได้แล้วว่าเขาตัวเขาเรียงลงมายังไงไม่ต้องเรียงก็ได้เนาะ งวดที่แล้วหลักสิบป้าวันคือสาม ศูนย์แล้วก็อะไรอีก ศูนย์แล้วก็อะไรอีก จำไม่ได้ มันเรียงยังไงแล้วไม่รู้ป้าวันจำไม่ได้ไม่เป็นไรอะเนาะเนาะนี่นะน้องน้องเห็นไหมหลักสิบป้าวัน <coughs> ซึ่งป้าวันจำไม่ได้นะว่าตัวเรียงเขาแบบไหนแล้วไม่รู้ <coughs> แต่ตัวเลขทั้งหมดป้าวันจำได้ค่ะ แล้วก็ เอ็ม สอง ของเราใช่ไหม เอ็ม สอง ชุดโบราณ เอ็ม สอง นะคะซึ่งป้าวันก็ได้เขียนติดไว้ที่แผงทักษาป้าวันด้วยเนาะ ก็จะก็จะได้อยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง สองและสามนะคะอันนี้สุโบราณนะคะ โบราณค่ะอันนี้หลักสิบค่ะ หลักสิบล่างนะคะโบราณนี่ก็เป็นสูตรล่างนะคะโบราณนี่จะเป็นสูตรล่างค่ะแต่ถ้าว่าพาไปจับกับเลขประจำวันที่ป้าวันได้เขียนไว้ข้างๆสูตรนะนะคะ ถ้าเลขเข้ามาไอเนี่ยเขาก็จะได้ สองชุดค่ะบนและล่างก็เหมือนงวดที่แล้วเนาะถ้าจับไป ชนไปไปวิน จับไปวินน้องๆก็จะได้ทั้งบนและล่างได้ทั้งศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนะเนาะ อะค่ะ อันนี้ก็จะเราจะมาจับชนกันละน้องๆดูนะ ว่าเราชนตัวไหน เราชนตัวนี้ใช่ไหมเราชนสามเราชนศูนย์ งวดที่ผ่านมาเนี่ยคือเราได้ ชน สามและศูนย์ใช่ไหม เอา อันนี้งวดที่ผ่านมานะคะอันนี้งวดวันที่เท่าไหร่งวดที่วันที่เท่าไหร่ที่หนึ่งเนาะ ที่หนึ่งเดือนสามเนาะ อันนี้งวดวันที่หนึ่งเดือนสามนะคะ เราจับชนออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมคะสูตรโบราณ เอ็ม สอง นะคะแล้วก็หลักสิบประวันเราจับออกมาแล้วเราชนกันเราได้กันอยู่ที่สามและศูนย์ใช่ไหมคะเราได้กันอยู่ที่สามและศูนย์นะคะ นะคะซึ่งสามเนี่ยติดดับล่างประวันใช่ไหมงวดที่แล้วใช่ไหมถ้าประวันจำไม่ผิดนะใช่เปล่า สามติดดับล่างเนาะเราก็ตัดสามออก เราก็จะเหลือศูนย์อยู่ตัวเดียวค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือศูนย์อยู่ตัวเดียวงวดที่แล้วอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ซึ่งมางวดนี้อ่ะมา เดี๋ยวประวันจะพาไปจับ ให้ให้น้องๆเตรียมสูตรเตรียมอะไรให้พร้อมเนาะ ลองเอามาจับกับประวันดูนะ ลองเอามาจับกับหลักสิบประวันดูซึ่งหลักสิบประวันในงวดวันที่สิบหกนี้ก็จะได้อยู่ที่ เจ็ด หนึ่ง สี่และห้าค่ะอ่าแล้วก็ สูตรโบราณ เอ็ม สอง ก็จะได้อยู่ที่ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งค่ะ นะคะ เอ็ม หนึ่ง ทีนี้เราก็จะมาจับตัดกันค่ะ ว่าเรา ชนกันอยู่ที่ตัวไหน อ่าน้องๆดูค่ะอันนี้โบราณนะคะ นี่โบราณเอาสระอาหาย อันนี้หลักสิบล่างประวันนะคะ อืมสิบล่างน้องๆดูค่ะว่ามันชนกันอยู่ที่ตัวไหนคะงวดนี้ งวดนี้เราก็จะได้อยู่ที่หนึ่งค่ะชนแต่เลขพวกนี้ก็อย่าทิ้งนะคะเก็บไว้ก่อนค่ะอย่าทิ้งค่ะ นะคะเราก็จะได้เด่นละเด่นของงวดนี้ เด่นล่างนะคะเด่นล่างค่ะ เราก็จะได้หนึ่งนะคะคืองวดนี้เราจะได้เด่นหนึ่งนะคะ เลขพวกนี้น้องจับมาชนกันแล้วตัดแล้วหลักสิบป้าวันตรงนี้ก็อย่าทิ้งก่อนนะคะเผื่อบางทีเนี่ยเขาอาจจะมาสองตัวหรือสามตัวเพราะว่าอันนี้มันเป็นเลขคนละสูตรอะค่ะนะคะเพราะว่ามันจะเป็นหลักสิบทั้งหมดบางทีเนี่ยป้าวันบางทีเขาก็มาสองตัวบางทีเขาก็มาตัวเดียวบางทีเขาก็จะโดดบนตัวล่างตัวบางทีเขาก็จะมาด้วยกัน บนสองตัวล่างสองตัวอะไรประมาณนี้อย่าทิ้งค่ะอย่าทิ้งก่อน นะคะน้องๆเห็นไหมคะ ซึ่งงวดนี้เราก็จะได้เด่นอยู่ที่ หนึ่งค่ะ ทีนี้เราก็หากันไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หากันไม่ยากเลยใช่ไหมคะเอาน้องๆแคปไว้ดูค่ะ แคปไว้ทำตัวอย่างเหมือนป้าวันทำอ่ะนะคะ อะค่ะแคป อันนี้ก็จะเป็นหลักสิบป้าวัน นะคะซึ่งงวดนี้ล่างของเราเนี่ยเราได้มาละเด่นหนึ่งตัวคือสิบแต่เดี๋ยวดูก่อนแต่ว่าชุดโบราณชุดนี้นะ ชุดโบราณ เอ็ม สอง ค่ะโบราณ เอ็ม สอง เอ็ม สอง ค่ะนะคะ โบราณ เอ็ม สอง เนี่ย ซึ่งเขา แม่นยำมากนานๆปีหนึ่งจะหลุดประมาณครั้งหนึ่ง ครั้งหรือสองครั้งเนี่ยถ้าป้าวันจำไม่ผิดนะหนึ่งปีนะชุดโบราณชุดนี้นะคะ ส่วนมากเนี่ยเขาจะมาล่างค่ะแต่ถ้าเราจับไปวินกับอ่า อ่าตัวแทนตัวแทนเนาะตัวแทนเลขที่ป้าวันได้เขียนติดไว้ให้น่ะ เขาก็จะได้ทั้งล่างทั้งบนค่ะถ้าเขาเกิดถ้าว่าเขาใช้ตัวเลขร่วมกันหรือว่าเขามาบนตัวล่างตัวอย่างเงี้ย เขาก็จะได้สองชุดค่ะถ้าน้องๆจับไปวินกันน่ะนะ อืมแต่ถ้าว่าจับมาชนกับอ่าหลักสิบของป้าวันเนี่ยถ้าเขาชนกันตัวไหนเราก็เอาตัวนั้นนะคะเหมือนอย่างเช่นงวดที่ผ่านมาเนี่ยงวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาชนกันสองตัวใช่ไหมเขาชนสามและศูนย์ สามนี่ติดดับป้าวันใช่ไหมซึ่งป้าวันก็ตัดทิ้งเราก็จะเหลือศูนย์ตัวเดียวทีนี้ศูนย์ตัวเดียวเนี่ยเดี๋ยวป้าวันจะพาไปจับที่สมุดใหญ่นะคะเหมือนเช่นงวดนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวป้าวันจะพาไปจับที่สมุดใหญ่นะคะไปจับที่สมุดใหญ่ โอเคนะคะ น้องๆเข้าใจเนาะเอายังไงน้องๆก็แคปแคปค่ะแคปไว้ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างนะคะว่าป้าวันเนี่ยตัดเลขแบบไหนจับชนอะไรทำแบบไหนนะคะอันนี้สำหรับน้องๆที่ว่ามีสูตรป้าวันอยู่นะคะ แต่สำหรับน้องๆที่ไม่มีสูตรของป้าวันก็ไม่เป็นไรค่ะเหมือนน้องๆมีสูตรอื่นอยู่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ทำดูว่าเลขตัวไหนที่ชนเหมือนของป้าวันก็ให้เก็บไว้นะคะตัวไหนที่ชนกับป้าวันให้เก็บค่ะนะคะทั้งสองสูตรนี้เลยค่ะ ตัวไหนที่ชนให้เก็บนะคะ ตัวไหนชนให้เก็บนะคะ เอาค่ะแคปค่ะป้าวันจะไปละลูกซื้อข้าวมาให้ทานละ เอาค่ะ โอเคนะคะ น้องๆเข้าใจเนาะอันไหนที่ไม่เข้าใจก็อ่า คอมเมนต์มาถามป้าวันแต่ว่าน้องๆคอมเมนต์เนี่ยน้องๆต้อง ระบุด้วยระบุจุดด้วยว่าจุดไหนจุดไหนเหมือนอย่างน้องๆเนี่ยที่คอมเมนต์มาถามป้าวันหลายๆคนเนี่ย ตัวเลขเนี่ยมาจากไหนอะไรยังไงก็อย่างเช่นหลักร้อยอะนะคะน้องขาน้องฟังป้าวันนะคะอย่างเช่นหลักร้อยเนี่ยสองอะไรอะ สองห้าเจ็ดเก้า มาจากไหนเลขก็มาจากสูตรหลักร้อยค่ะน้องขา ซึ่งหลายๆคนอ่ะเหมือนอย่างกับน้องน่ะสูตรโบราณที่มาช้าที่ป้ามาอันนี้เนาะ มาถาม หกหนึ่งกับสองมาจากไหนก็มาจากสูตรค่ะมาจากสูตรล่างค่ะง่ายๆแค่นี้น้องคิดออกนะคะ อืม ป้าก็งงนะถ้าน้องมีสูตรป้าวันเนี่ยน้องก็คงไม่ถามอย่างนี้อะเนาะแต่ทีนี้น้องไม่มีสูตรป้าวันเนี่ยน้องมาถามป้าวันเนี่ยซึ่งป้าวันก็ไม่สามารถที่จะบอกน้องได้นะคะแต่ถ้าน้องมีสูตรป้าวันเนี่ยน้องคงรู้แล้วแหละว่าสูตรอะไรเพราะว่าป้าวันเองป้าวันก็ระบุไปแล้วว่าอ่าสูตรไหนสูตรไหนเอาเดี๋ยวป้าวันขอแจ้งน้องๆที่มีสูตรป้าวันก่อนเนาะ อ่าสูตร M M อะไรแล้วหาป้าวันลืมแล้วอะ อ๋อสูตร เอ หนึ่ง นะคะน้องขา เอ หนึ่ง ให้น้องจับตาดูให้ดีๆนะคะสูตร เอ หนึ่ง นะคะ เอ หนึ่ง ถึง เอ สี่ แต่ว่าสูตร เอ หนึ่ง เนี่ยสูตร เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ให้จับตาดูนะคะให้จับตาดูค่ะสูตรล่างนะคะ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม นะคะจับตาดูตัวเลขค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะจับมาใส่ตรงนี้นะคะ จับตาดูให้ดีๆนะคะน้องๆสำหรับที่มีสูตรป้าวันนะคะและน้องๆที่ว่ามาหลอกถามตัวเลขป้าวันเนี่ยไม่ต้องมาในลักษณะนี้นะคะน้องขา ป้าวันรู้ไม่ใช่ป้าวันนี้ไม่รู้นะคะไม่ต้องมาถามนะคะ อืม น้องๆคะน้องๆจับตาดูนะคะ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม นะคะสูตรล่างค่ะสูตรล่างซึ่งวันนี้เราก็ได้หนึ่งแล้วโนเดี๋ยวเราจะพากันไปจับ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม นะคะน้องๆรู้แล้วก็เอาไปจับดูเองได้เนาะเพราะว่าตอนนี้เราได้เด่นล่างเนี่ยมาละหนึ่งตัวคือก็ไม่ยาก เดี๋ยวพอเราจับ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปจับกับสมุดใหญ่ป้าวันนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปหาเลขดับมาตัด ซึ่งป้าวันดับล่างอะไรพวกนี้ป้าวันก็ยังทำไม่หมดทีค่ะนะคะเดี๋ยวให้ป้าวันทำให้หมดก่อนเนาะเพราะว่ามันก็ยังเช้าอยู่นะคะเอาค่ะยังไงก็ป้าวันจบคลิปก่อนเนาะ อืม เอาค่ะก็ขอให้น้องๆฝึกฝนให้เก่งๆนะคะเพื่อน้องๆเนี่ย อ่า เอาไปหาลอตเตอรี่ก็จะได้ลดต้นทุนนะคะ ไม่ว่าจะเอาไป ทำยังไงอะยังไงก็ให้ได้เลขมาก่อนหนึ่งตัวนะคะตอนนี้เราก็มั่นใจแล้วว่าคือเราเนี่ยเราได้เลขหนึ่งมาละหนึ่งตัวล่างนะคะค่ะยังไงป้าวันก็จบคลิปก่อนเนาะเดี๋ยวป้าวันก็จะทยอยค่ะทยอยมา อาสอนน้องๆว่าวิธีการจับเลขในสูตรของป้าวันเนี่ยต้องเอาสูตรไหนมาจับกับสูตรไหนเอาอันไหนมาจับกับอันไหนนะคะซึ่งป้าวันเองก็เนี่ยเพิ่งจะมีเวลาค่ะ มีเวลาที่ว่า เช็คสูตรแล้วก็มาดูว่าสูตรไหนที่ว่า ป้าวันใช้อยู่ประจำซึ่งป้าวันนี่สูตรมันเยอะป้าวันก็จำไม่ค่อยได้ด้วยว่าสูตรไหนเป็นสูตรไหนนะคะ อะค่ะยังไงน้องๆก็ ไม่เข้าใจจุดไหนก็ให้ระบุจุดมาถามป้าวันนะคะสำหรับน้องๆที่มีสูตรของป้าวันนะคะระบุจุดมาถามนะคะอย่างน้องๆที่ว่าไม่มีสูตรป้าวันเนี่ยถ้าน้องๆมาถามเนี่ยป้าวันก็ไม่สามารถตอบได้ค่ะเพราะป้าวันไม่รู้ว่าสูตรน้องน่ะมันใช้สูตรอะไรนะคะ เอาค่ะน้องๆค่ะ แคปนะคะป้าวันจะไปแล้วค่ะ ยังไงก็ให้น้องๆฝึกฝนให้เก่งเนาะเพื่อจะได้เอาไปสร้างอาชีพของตัวเองด้วยแล้วก็ได้ทำเป็นได้ซื้อเองอะไรเองไม่ต้องไปง้อใครไม่ต้องไปนั่งรอตัวเลขใครให้เขาทำให้อะไรให้เนาะ อืมอย่างเช่นป้าวันกับป้านางเนี่ยทำเองซื้อเองรวยเองอืมไม่สนใจ <laughs> นะคะเวลาโดนกินก็โดนกินเองอืมนะคะเอาค่ะป้าวันจะไปละยังไงก็ขอให้น้องๆโชคดีนะคะคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ